สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ มาสรุปอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันสักหน่อยนะครับ ก็กะว่าจะไม่ทำแล้วนะครับ <laughs> กะว่าจะไม่พูดเรื่องนี้นะครับ คิดว่าจะไม่พูดเรื่องนี้ตั้งแต่แรกตอนแรกนะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องอื่นไกลครับ ก็คือเรื่องของเทนต์นะครับ Trent alexander Arnold นะครับ เพราะถ้าจริงๆแล้วพูดถึงมันก็เป็นข่าวเดิมๆนะ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยผมรู้อยู่แล้วว่าเขาเนี่ยย้ายแน่นะ ย้ายไปเรอัล มาดริดแน่นะครับ ผมรู้ตั้งแต่เดือน อ่าตุลา ตุลาแล้วนะครับ ที่เขาบอกว่า เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่า เขาอยากเป็นแบ็คขวานะครับ ที่คว้าบัลลงดอร์ แน่นอนครับว่าการเล่นแบ็คขวาที่คว้าบัลลงดอร์ได้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากเรื่องที่แปลกประหลาดมันเป็นไปได้ยากนะครับ เพราะว่าการคว้าบัลลงดอร์เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นผู้เล่นเกมรุก นะผู้เล่นมิดฟิลด์ที่เป็นพรสวรรค์จริงๆแบ็คขวาเนี่ยหรือกองหลังหรือ แบ็คซ้ายหรือประตูเนี่ยมันจะเป็นผู้เล่นที่สุดยอดมากๆนะครับโอกาสที่จะได้เนี่ยมันน้อยนะครับโอกาสเนี่ยโอ้โห จะบอกว่าหนึ่งในล้านก็จะบอกว่า อาจจะ พูดเวอร์เกินไปนะครับเทนเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ไว้เรื่องนี้ไว้ตั้งแต่ เดือนตุลา ซึ่งผมจับประเด็นว่าการอยู่ลิเวอร์พูลแล้ว ได้บัลลงดอร์ในตำแหน่งแบ็คขวามันเป็นเรื่องที่ยาก เพราะ ลิเวอร์พูลกว่าจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกหนึ่งครั้งเนี่ย มันก็แสนยากแล้วนะ การได้บัลลงดอร์เนี่ยหนึ่งผลงานทีมชาติต้องดี สโมสรต้องดีต้องมีแชมป์การันตี อ่าไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองแชมป์เนี้ยต้องได้เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่เทนต์แล้วอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ยจะได้บัลลงดอร์ในตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ย เป็นไปได้ยากเลยนะครับเป็นไปได้ยากนะครับเพราะฉะนั้น ทีมเดียวที่จะสานฝันของเขาตรงนี้ได้นั่นก็คือ เรอัล มาดริด นะครับเรอัล มาดริด หลายๆคนอยากเล่นให้ทีมนี้เหตุผลมีอยู่เรื่องเดียวนั่นก็คือมันการันตีความสำเร็จ นะครับการันตีความสำเร็จทั้งในสเปนเอง แล้วก็ทั้งใน สโมสรยุโรปเอง การเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทุกปีไม่ใช่เรื่องแปลกครับสำหรับเรอัล มาดริดนะครับหลายๆคนนักเตะหลายๆคนพอมีชื่อเสียงเนี่ย เขาจะให้เอเย่นเนี่ยติดต่อไปที่สโมสรนี้เลยว่าสนใจไหมอยากได้ไหมนะ มันเป็นเรื่องปกติเลยแล้วเทนเนี่ย จะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลก็คือ อ่าสิ้นเดือนสิ้นฤดูกาลเนี้ยสิ้นเดือนมิถุนาวันที่สามสิบนะครับนั่นก็คือ หมดฤดูกาลนี้เทนก็ย้ายแบบไม่มีค่าตัวนะครับนั่นคือเหตุผลทุกอย่างที่ เทนเนี่ยไม่ต่อสัญญากับลิเวอร์พูลไม่ว่าลิเวอร์พูลจะจะยื่น ค่าเหนื่อยยื่นค่าแรงยื่นอะไรไปให้ทุกอย่างเนี่ยโอกาสที่เทนจะต่อสัญญาเนี่ยยากนะครับยาก นะครับเพราะว่าใจเนี่ยมันอยู่ที่นู่นแล้วนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเขายังมี จูดนะฮะจูดเบลลิงแฮมนะครับเป็นซึ่ง เป็น buddy นะครับ เป็น buddy ของเขานะครับในทีมชาตินะครับซึ่งผมก็เชื่อว่าเขาคุยกันมาตลอดนะครับสำหรับ สำหรับจูดกับเทนนะครับซึ่ง มันก็เป็นไป ในในแง่นี้นะครับผมมองเห็นสัญญาณนี้ตั้งแต่เดือนตุลาแล้วนะครับตั้งแต่เดือนตุลาแล้วนะครับเพราะผมพูดผมเคยพูดไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับ เทนนะฮะ ล่าสุดเนี่ย ฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับก็เจ้าพ่อในเรื่องของการย้ายทีมเนี่ยก็ออกมาฟันธงแล้วครับว่า เทนไปเรอัล มาดริด เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมพูดมานานแล้วนะจริงๆผมให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วด้วยซ้ำไปนะครับ แต่มันมีสัญญากับลิเวอร์พูลแค่นั้นเองนะครับ เทน ก้าวเข้าสู่เรอัล มาดริด ในปี สองพัน ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นะครับก็คือเป็นฤดูกาลหน้าเป็นต้นไปคงไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับต่อจากใครครับซาบี อลอนโซนะครับซึ่งย้ายไปเมื่อ ไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับไมเคิลโอเว่นนะครับ แล้วก็สตีฟแม็กมานามาน แม็กมานามานเนี่ยย้ายฟรี อ่าไมเคิลโอเว่นเนี่ยบีบให้ลิเวอร์พูลต้องขายในราคาสิบล้านปอนด์นะครับเช่นเดียวกับอลอนโซแต่อลอนโซเนี่ยมันมีปัญหากับทางราฟาเอล บีนิเตสนะครับ ทำให้ลิเวอร์พูลต้องขาย นะครับ ซึ่ง นะครับซึ่ง ผมมองเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเรื่องปกติที่นักเตะจะ ไปไขว่คว้าหาความสำเร็จนะครับแม็กมานามานเนี่ยไปเนี่ย ได้ทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ทั้งลาลิกานะครับ ไมเคิลโอเว่นก็เช่นเดียวกันนะครับซาเบีย อลอนโซเนี่ยก็อยู่ในยุครุ่งเรืองของเรอัล มาดริดเลยนะครับก็ไม่รู้ได้ไปกี่รอบนะสำหรับซาเบีย อลอนโซเทนก็เห็นรุ่นพี่ไปเนี่ยเขาก็อยากไปก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่า นักฟุตบอลเนี่ยตอนนี้เทนเนี่ยอายุ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด แล้วมั้งนะถ้าผมจำไม่ผิดนะก็ ก็เป็นเรื่องปกติที่ วิถีของฟุตบอลมันก็ต้องไปในรูปแบบนี้นะครับคือเราจะเล่นกับลิเวอร์พูลสโมสรเดียวอย่างสตีเฟนเจอราร์ดเนี่ย หลายๆคนก็มองว่าเจอราร์ดเนี่ยมีโอกาสย้ายไปประสบความสำเร็จเยอะแยะนะครับแต่ว่าเจอราร์ดก็ไม่ทำนะแต่ว่า ซึ่งคนอื่นก็คงไม่ไม่ได้ไม่ได้คิดแบบนี้นะครับ ล่าสุดนะครับล่าสุดของล่าสุดเนี่ย แฟนบอล นะแฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ย ก็ออกมาเผาเสื้อ เทรนต์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ ในอังกฤษเนี่ยเล่นแรงเล่นแรงนะเผาเสื้อเผาอะไรกันเลยก็ แล้วยังมีการ เรียกร้องนะครับเรียกร้องไปทางอาร์เนอร์สล็อตเนี่ย ให้ drop เทรนต์ไปเลย นะครับ แปดเก้า นัดที่เหลือเนี่ยให้ drop เทรนต์ไปเลยนะครับจริงๆเทรนต์ตอนนี้มันเจ็บอยู่นะก็ยัง อาจจะพลาดสักเกมสองเกมนะครับก็มีโอกาสที่จะ อาร์เนอร์สล็อตเนี่ย คงไม่บ้าจี้ขนาดนั้นนะ <laughs> คงไม่บ้าจี้ขนาดนั้นนะอ่า ก็ ทางแฟนบอลเนี่ยก็มองว่า มันไม่ใช่ Scouser อีกแล้วนะ ต่อจากนี้ไปเนี่ยเองไม่ใช่ Scouser ของข้าแล้วนะครับอ่า เองคือศัตรูหมายเลขหนึ่งแล้วนะนี่คือ แฟนบอลที่อังกฤษนะครับก็ไปในรูปแบบนี้นะครับแต่ว่า ผมก็ยังมองว่ามันเป็นเรื่องปกติของของฟุตบอลนะครับเรามีโอกาสที่จะ ย้ายทีมนะครับโอกาสที่จะไป ประสบความสำเร็จนะครับซึ่งหลายๆหลายๆ คนนักเตะหลายๆคนนะครับก็ ไปในทิศทางนี้นะครับก็ ขอให้โชคดีไม่มีปัญหาอะไรสำหรับผมเพราะว่า ผมยังคง เชื่อในแนวทางว่าลิเวอร์พูล จะมีนักเตะเข้ามาเสริมนะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะทำคลิปในเรื่องของ อ่านักเตะที่ลิเวอร์พูล มีโอกาสที่จะคว้าเข้ามาแทนเทนนะครับแล้วก็ สิบเอ็ด นักเตะในฤดูกาลหน้าลิเวอร์พูลจะมีใครบ้างก็คอยติดตามกันครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ